อันนี้คือพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนะครับ รูปของท่านครับผม สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยา ธรรมปัตย์ครับในฐานะเป็นนักกฎหมายหรือว่าทนายความคนหนึ่ง ขอน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบดินทร์ดิเรกฤทธิ์พระนามเดิม พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้า ระพีพัฒนศักดิ์ ซึ่งพระองค์เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนะครับผม วันที่เจ็ดสิงหาคมของทุกๆปีก็เป็นเขาเรียกสั้นๆว่าวันระพีครับผม วันนี้ครับผมผมจะขออนุญาตแบ่งปันนะครับหลักกฎหมายอาญาภาคหนึ่ง บทบัญญัติทั่วไปกล่าวถึงความรับผิดในทางอาญา กรณี อายุความในการแจ้งความร้องทุกข์หรือว่าการฟ้องคดีความผิดอันยอมความได้ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบหกโดยสังเขปครับ ขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตราเก้าสิบหก บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่า ภายใต้บังคับมาตราเก้าสิบห้าในกรณีความผิดอันยอมความได้ถ้าผู้เสียหายมิได้ร้องทุกข์ภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ ขออนุญาตยก หลักการตามคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับผมขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับในกรณีความผิดอาญาเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับหรือว่าความผิดอันยอมความได้ คือในประมวลกฎหมายอาญานะครับมันก็จะมีบอกว่าอะไรคือความผิดอันยอมความได้อย่างเช่นว่าความผิดหมิ่นประมาทนะครับฐานหมิ่นประมาทนะครับตั้งเริ่มตั้งแต่หมิ่นประมาททั่วไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบหกนะครับหมิ่นประมาทคนตายสามร้อยยี่สิบเจ็ดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโฆษณาสามร้อยยี่สิบแปดครับมันก็จะมีมาตราสามร้อยสามสิบสามตอนท้ายๆของเรื่องหมิ่นประมาทครับเขาก็จะบอกว่าความผิดในหมวดนี้เป็นความผิดอันยอมความได้วรรคหนึ่งนะครับผม ทีนี้ถ้ากล่าวถึงฉ้อโกงนะครับ มันจะเริ่มแต่ประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับฉ้อโกงแล้วก็มีฉ้อโกงประชาชนมาตราสามร้อยสี่สิบสามนะครับแล้วก็มันจะมีมาตราสามร้อยสี่สิบแปดก็บอกว่าความผิดในหมวดนี้นอกจากความผิดตามมาตราสามร้อยสี่สิบสามคือฉ้อโกงประชาชนประชาชนนะครับเป็นความผิดอันยอมความได้อันนี้คือผมจะ สื่อให้เห็นว่าในประมวลกฎหมายยามันจะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าอะไรคือยอมความได้ครับผมหรือว่าภาษาพูดคือความผิดต่อส่วนตัวนะครับและในเรื่องของ ความผิด อันยอมความได้ดังกล่าวนอกจากอยู่ภายใต้มาตรา เก้าสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องอายุความที่ผมพูดไปมีจะมีวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้าดังที่พูดไปเมื่อวานนะครับผมก็ต้องอยู่ภายใต้ของมาตรา เก้าสิบหก ด้วยคือต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องการกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดมิฉะนั้นจะขาดอายุความนะครับทีนี้ถ้าถามว่าร้องทุกข์คืออะไรครับไม่ใช่บันทึกประจำวันนะครับร้องทุกข์นะครับมันต้องทำให้ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวินัยความอาญาถึงจะเป็นคำร้องทุกข์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับมันก็จะมีหลักมาตราสองหลักเบสิกครับมาตราสองวงเล็บสี่มันก็จะบอกว่าผู้เสียหายคืออะไรที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ได้ครับภาษาทั่วไปเขาเรียกแจ้งความร้องทุกข์ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าร้องทุกข์นะครับร้องทุกข์มันจะมีมาตราสองวงเล็บเจ็ดมันจะมีความหมายว่าการร้องทุกข์อะไรก็แล้วแต่นะครับต้องประสงค์ที่จะนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษเพราะฉะนั้นแล้วในการร้องทุกข์ที่ต้องตามกฎหมายนะครับผมขออนุญาตกล่าวที่จริงแล้วผมกล่าวมาในคลิปแรกๆที่ทำ อะไรพวกนี้นะครับผมคลิปกฎหมายครับจะบอกอยู่แล้วว่าคำร้องทุกข์ที่ต้องคืออะไรเวลาท่านไปแจ้งความนะครับท่านต้องบอกว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้หลักนะครับที่ศาลท่านวางหลักไว้ว่าว่าอย่างนี้นะครับว่าคือในเรื่องของ มาตรา เก้าสิบหก นี้นะครับ แม้ว่ามิได้ร้องทุกข์แจ้งความร้องทุกข์ดังกล่าวจะประสงค์จะฟ้องคดีตนเองในคดีในคดีที่เป็นราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเองครับก็ไม่จำเป็นต้องร้องทุกข์ก่อนก็คือฟ้องได้เลยแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรา เก้าสิบหก คือสามเดือน นับแต่วันกระทำความนับแต่วันที่รู้เรื่องกระทำผิดแล้วก็รู้ตัวผู้กระทำความผิดดังกล่าวนะครับในกรณีที่มีผู้ ที่เป็นผู้อนุบาลคนที่ไร้ความสามารถครับต้องรับหน้าที่เขารู้นะครับผมและทีเนี้ยในกรณีที่สมมติว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วครับถ้าฟ้องเกินสามเดือนก็ได้เพราะว่าแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับผมหลักการมีอะไรหลักการครับมีอะไรก็ถามทนายครับสวัสดีครับ